เลสิกทำได้ทุกคนหรือเปล่าคะ หากสนใจต้องทำอย่างไรบ้าง หากคุณอายุ 18 อัพแล้วสายตานิ่งแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยการทำเลสิกก็สามารถที่จะทำได้ แต่ข้อห้ามของการทำเลสิกค่ะ ก็คือโรคกระจกตาย้วยหรือ keratoconus เป็นข้อห้าม ที่ไม่ให้ทำเด็ดขาด เพราะฉะนั้นหากคุณสนใจที่จะทำเลสิกนะคะ หมออยากจะแนะนำให้คุณเอาตัวเข้ามาตรวจเลยค่ะ ว่าตอนนี้ค่าสายตาของคุณเป็นเท่าไหร่ สภาพตาของคุณเนี่ยมีกระจกตาที่หนาพอ และมีกระจกตาที่แข็งแรงพอที่จะทำเลสิกหรือเปล่า องค์ประกอบลูกตามีอะไรมีโรคตาอื่นๆไหม ที่อาจจะต้องรักษาก่อนการทำเลสิก คุณอายุเท่าไหร่ ในการทำนั้นเราจะวางแผนอย่างไร เพื่อที่จะทำให้พึ่งแว่นน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการนำตัวเข้ามาตรวจจึงเป็นสิ่งที่หมอแนะนำในขณะเดียวกันก่อนที่จะมาตรวจอย่าลืมถอดคอนแทคเลนส์ให้ได้ ถ้าคุณเคยใส่คอนแทคเลนส์แบบนิ่ม ก็ให้หยุดคอนแทคเลนส์อย่างน้อย 3 วัน ถ้าถอดได้ยิ่งนานก็ยิ่งดี ถ้าคุณใส่แบบแข็งก็ให้ถอดมากกว่า 7 วันขึ้นไป ถอดยิ่งนานยิ่งดี ซึ่งในยุคปัจจุบันเราใช้งานจอเยอะใช้คอมพิวเตอร์เยอะเราหยอดน้ำตาเทียมมาเพื่อให้เพิ่มโอกาสที่จะทำเลสิกได้ อีกเรื่องหนึ่งที่หมอจักจะแนะนำก็คือว่าลองหาความรู้ว่าในปัจจุบันนั้น การรักษาสายตามีกี่แบบ เราสนใจแบบไหน เพื่อที่เมื่อมาคุยกับคุณหมอแล้วในวันที่เราตรวจตา เราก็จะได้รู้แล้วก็พยายามสโคปสิ่งที่มีว่าเราอยากทำอะไรอะไรเหมาะกับเรา คุณหมอก็จะได้วิเคราะห์ช่วยเรานะคะและนี่คือข้อแนะนำของหมอก่อนที่จะทำเลสิกค่ะ เอาตัวเข้ามาตรวจค่ะ